สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พามาชมวิวทิวทัศน์ทุ่งนานะคะ ลมหนาวมาแล้วค่ะ ชมวิวเดินชมวิวชมทุ่งนาก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณในน้ำใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็พาชมทุ่ง อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ที่บ้านเจ๊ตุ่มอากาศเริ่มเย็นแล้ว ชมทุ่งนา ออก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 มา <laughs> ออกมาทำคลิป จะเดินกลับ เดินกลับแล้วเอาเอาเอาต่ออีกสักคลิปเนาะ <laughs> ชมทุ่งกับเจ๊ตุ่มค่ะ โอ้ยผมพี่น้อง ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนะคะ ทุกท่านคิดถึงคิดถึง คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ ชมทุ่งข้าว ต้นคันนาก็หญ้าเยอะนะคะเนี่ย ส่องแดด เป็นยังไงกันมั่งคะสบายดีกันไหม จุ๋มก็ ช่วงก่อนหน้านั้นก็ไม่สบายนะ เป็นไข้อยู่อาทิตย์หนึ่ง เป็นไข้อยู่อาทิตย์หนึ่งพอหายไข้ก็มาเตรียมงาน เตรียมงานกฐิน เพิ่งทอดกฐินเสร็จไปเมื่อวันที่สิบห้า บ้านเจ๊ตุ่มเป็นเจ้าภาพ โอ้เจ๊ตุ่มไม่มีดวงนะพี่น้อง บุญกฐินวันที่สิบห้า หวยก็ออกวันที่สิบห้าหวยออกสิบห้า โอ้ยเลยไม่ได้แอมกับเขาเลยไม่มีดวงไม่มีวาสนา แต่งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อ ยอดกฐินค่ะยอดกฐินหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้ายอดกฐิน อันนี้ยอดกฐินของบ้านเจ๊ตุ่มนะ ของของที่เจ๊ตุ่มเป็นเจ้าภาพ ยอดกฐินก็ก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สองแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยสิบเก้าบาท โอ้ยหมันหมันหมันพี่น้อง ไปแล้วพญานาคน้อย โอ้ยดูหอยยักษ์ หอยยักษ์ก็มีพญานาคน้อยก็มี ชมทุ่ง ชมทุ่งมีทุกอย่าง พาชมทุ่งนะคะ ลมหนาวมาแล้วค่ะ ตอนตอนกลางวันก็เออเย็นสบายหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ตอนตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยจะจะรู้สึกหนาว แล้วตอนคืนห่มผ้าสองชั้น <laughs> หอยเยอะนะ นาเจ๊ตุ่มนี่ หอยเชอรี่นี่นกปากห่าง นกปากห่างเขามากินหอยเชอรี่เนี่ยดูเขากินแล้วเขาทิ้งเอาไว้ หอยลูกใหญ่ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ เยอะแยะเลยเนี่ย หอยเยอะปีนี้หอยเยอะ พี่น้องมีปลาไหม ไปเจ๊ตุ่มดูปลา ปลามันจะเข้าไซไหมคุณตาดักไซเอาไว้เนี่ย อุ้ยน่าจะมีนะเสียงดิ้นดัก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 อยู่ นะ คุณตาเขาดักไซไว้เดี๋ยวดู เนี่ย ปลาดิ้นดัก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 อยู่ มีไหม เนื้อมีอยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ปลาอะไรเข้าก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ดิ้นดัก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 อยู่เนี่ย ฮะฮะ อืม เดี๋ยวเราดูตอนเย็นคุณตาเขาจะมา ดูไซ หอยนี่เยอะแยะเลยนะคะ ชมทุ่งค่ะชมทุ่ง นกปากห่างมากินหอยเยอะแยะเนี่ยเนี่ยดูเขากินหอยทิ้งเอาไว้ เนี่ยดูเขากินหอยทิ้งเอาไว้ อันนี้ข้าวเหลือน้ำท่วมเนี่ย อันนี้มันเหลือน้ำท่วม ท่วมสามรอบ เหลือแค่เนี้ย ชมทุ่งนะคะ เลาะทุ่งอีกเหมือนเดิม พาชมทุ่งนา ถ่ายเพื่อนๆดูเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ยังไม่มีทุ่งนาดูก็จะได้ดูของเจ๊ตุ่มเนาะ อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง โอ้เหยียบหอย <laughs> พาชมทุ่งค่ะพาชมทุ่ง อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเด้อพาชมทุ่งนาเจ๊ตุ่มอยู่กับทุ่งนาแล้วทีเนี้ย เสร็จภารกิจแล้วเราก็ลุยทำคลิปกันต่อเนาะ ชมทุ่ง จะเอ ได้หกนาทีค่ะ <laughs> เอาอีกแปดนาที เอาอีกสองนาทีค่ะ มันจะเสร็จหรือเปล่า สองนาที พาเลาะทุ่งชมทุ่งอย่างนี้แหละ ปิดประตู น่ะดูทุ่งข้าว ทุ่งข้าวจะสวยนะ โอ้ตะวัน ตะวันก็จ้าเลยพี่น้อง ว้ายร้อน ร้อนแดด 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 ร้อนแดดมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ